เอาล่ะครับผมสายเติมคุณภาพทั้งหลายนะฮะ หากใครกำลังหาร้านเติมเกมที่คุ้มค่าและปลอดภัยแล้วก็เราขอแนะนำ Overtopup นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะเติม coin ใน Ultimate Team นะผมสำหรับ FIFA 22 นะครับผมร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเกมกีฬาอื่นๆอีกครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile UFC และ NBA นะครับผมแน่นอนว่าร้านนี้ถ้าเติมกับเขาเนี่ยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมผู้ชมหากสนใจลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับ โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม WWE 2K22 My Rise กันใน part ที่ 20 แล้วนะครับผม แล้วก็ยังดูเหมือนว่ายังไม่ใกล้จบเลยครับผม <laughs> มาดูเนื้อเรื่องกันนะผมว่าตอนนี้เราทำสำเร็จไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วทั้งหมด 15 เนื้อเรื่องจาก 21 เนื้อเรื่องในศึก Raw นะครับผมที่บอกยังไม่ใกล้จบเพราะว่ามันยังเหลือตั้งศึก SmackDown ตั้งศึกหนึ่งนะนานี้ภาคนี้เล่นมันจริงครับผม มาดูดีกว่าว่าวันนี้จะมีเนื้อเรื่องไหนรอเราอยู่นะ แต่ว่าน่าจะเริ่มไม่มีเนื้อเรื่องให้เลือกเยอะแล้วครับผมไปดูกันเลยครับผมว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรนะฮะจากบัดดี้เมอร์ฟี่นะครับผมส่งมาหาเรานะฮะบอกว่าทางด้านของ Monday Night Massage หรือว่าทางด้านของลัทธิบ้าบอคอแตกที่มีเซธโรลินเป็นหัวหน้านะผมต้องการความช่วยเหลือจากแกและเราเชื่อมั่นว่านายแหละคือคนที่เรากำลังมองหาอยู่นะเซดริกอเล็กซานเดอร์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าหนอนบ่อนไม่ใช่หนอนบ่อนไส้เป็นขวากหนามกับพวกเรามากๆ แล้วต้องการที่จะทำให้ถูกตัดออกไป Do the job right ทำงานให้ถูกต้องและดีมาก แกจะได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และกลุ่มที่แข็งแกร่งมากๆนี้ <gasps> ฉันจะทำมัน ฉันจะไม่ยอมเป็นลูกไล่ให้กับใครทั้งนั้นน่ะ ฉันต้องการเวลาคิดมากกว่านี้ ฉันจะไม่ยอมเป็นลูกไล่ให้กับใครทั้งนั้นน่ะ และฉันจะไม่ยอมให้โดนซื้อโดยไอ้พวกบ้าอะไรที่ชอบคิดว่าตัวเองนั้น ดีกว่าคนอื่นหรอกนะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของฉัน ไม่ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่า แกจะทิ้งโอกาสอันดีที่จะได้มายืนเคียงข้างกับฉัน อาลี แล้วก็ทีโอรี่น่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย แกจะได้เรียนรู้จากศาสตราจารย์แห่ง Monday Night มัชชะด้วยนะ มัชชะที่คล้ายๆชาเขียวหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อะมันคือศาสตราจารย์นะ แกจะต้องเสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ของแกตอนที่แกมาเจอกับฉันบนเวทีในคืนนี้ <laughs> กลัวตายชักเลยว่ะ มาดิ Honorable Disciple นะครับผมก็คือการรู้จักทำตัวให้เขาเรียกว่าอะไร disciple คือมีความนอบน้อมอ่อนตนกับคนที่ควรจะต้องคู่ควรนะฮะ <laughs> ไม่มีใครมานั่งแบบว่าอยู่เหนือคนอื่นได้หรอกเว้ย กูไม่เชื่อฟังเด็ดขาด เอาแล้วครับผมบอกแล้วว่าอสูรร้ายหรือดาบพิฆาตอสูรก็จะไม่ยอมก้มหัวให้ใครทั้งนั้นครับผม พอมาชวนเราเข้ากลุ่มเราไม่เข้าปุ๊บมีเรื่องเลยทันทีได้ อยากมีก็จัดสิครับผมไม่เปิดตัวออกมาแล้วครับผม ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม แมตช์ต่อไปนี้นะผมจะเป็นแมตช์สำหรับ 1 ยกเท่านั้นครับผม เปิดตัวออกมาก่อนนะครับผมจากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับผม น้ำหนัก 174 ปอนด์นะครับผม เทพไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูรยูจีโร่
Under the learning tree
นี่ครับผม ศิษย์เอกของท่านมหาเทพศาสดาเซธโรลินนะครับผม
of the Messiah.
จากออสเตรเลียนะครับผม น้ำหนัก 230 ปอนด์นะครับผมเมอร์ฟี
The early parts of Murphy.
่
The Monday Night Messiah seemed poised to add another devoted disciple to his flock, but things can change
กลุ่ม Monday Night Messiah นะครับผมต้องการที่จะเห็น ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ต้องการเห็น ต้องการจะให้ยู
in a hurry
จิโร่เนี่ยเข้ากลุ่มเพราะว่าเห็นศักยภาพ
on Monday Night Raw.
นะ แต่ว่าเรา
They sure can, Cole.
บอก แล้วว่า
Murphy's opponent's about to learn just how fast momentum can disappear.
อสูร ร้ายไม่ต้องการ เพื่อนพ้องหรือกลุ่มใดๆมาช่วยเว้ย
Hey, I respect the man for standing up to Seth and his lackeys.
กูอยู่คนเดียว ได้
More power to him.
ดาบพิฆาตอสูรเองก็ไม่ต้องการเหมือนกันกลุ่มบ้ากลุ่มบออะไร
Kinshasa. Sure.
นี่ไง อุ๊ย
Murphy reverses.
ไม่โดนว่ะ หลบได้ จับมาไม่ได้ครับ แก้ได้
Able to reverse.
back kick กลับไปครับผม เมอร์ฟี่เนี่ยเป็นอดีตแชมป์ cruiserweight เลยนะฮะ ถือว่าฝีไม้ลายมือการปล้ำเนี่ยไม่แย่เลยปล้ำสนุกด้วยนะฮะ
Punching the wrist. Dropping the elbow.
ทำลายเข่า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 
Oh, and targeting the knee. Hammering away.
ทำลายเข่าแม่งกระทืบเท้า
Stomping out.
วิ่งมา ทุบอีกหนึ่ง
Ooh, double axe handle.
ที ทำไมมัน โดนแต่ขาอย่าง
Murphy has everything working against him now.
เดียวเนี่ยจริงๆเราต้องเล็งหัวมันอีก กระทืบท้อง
Any chance for Murphy's offense is being trampled.
เตะให้ล้มครับผมดัดสันดานสักหนึ่ง ที
This match grinded him down a little.
ตอนแรกมันจะให้เราไปกระทืบเซดริกอเล็กซานเดอร์เราไม่ทำไงฮะ เสริมแรงมาเป็น
Over the top backstabber.
Gyrocopter ฮะ แกอยากจะกระทืบใครเนี่ย แกมีคนตั้งหลายคนทำไมไม่กระทืบเอง วะ
Both wrists captured, and
ยืมมือ ชาวบ้านนี่นายกูให้ยืมเข่าไปก่อน
that was nasty.
ก
Murphy turns that away.
ระทืบไม่ได้ โดดหลบมาได้สวยครับผมเมอร์ฟี่อะไรอะไร
Each superstar trying to stay a step ahead.
ฮะ Superman Punch นี่ไงมึง ขออนุญาตออกมาข้างนอกเสร็จ ปุ๊บลุกขึ้นมา
He's got him in the crosshairs.
ลุกขึ้นมา เตรียมตัวใส่เป็น Phenomenal Forearm เต็ม ปาก เลยครับผมโอ้โห
And now he's really falling behind. He's just on the wrong side of every maneuver.
มานี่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  แกคิดผิดแล้วที่เข้าอยู่กับ เซธโร ลินม้วนตัวมา Risto Kick ตามหัวไปเลย
Oh, look at this. Roll up right into a kick.
มานี่อีก อีกนิดเดียวถ้าไม่ตายก็จะใกล้ถึงแล้ว แกคิดว่าจะสวยครับผมสปริงมา
Gonna roll into the Pele kick.
Pele Kick โอ้โห หัวแตก ได้แล้ว อย่างนี้ก็ได้เวลา
Murphy's exposed, looking like a sitting duck right now.
ชาร์จจักระ เข้าไปที่มือเตรียมตัวประสานอิน ใส่เป็น Superman Punch โอ้โห เต็ม ปากแล้ว
Dead on.
ก็ต่อเนื่องกัน
Getting up, but doesn't have a clue what's coming at him.
เลยครับ ผม แกได้เวลา superkick ลงขา เสริมแรงมา เดอะ
Only got one,
ปูมเรียบร้อยครับผม
and that's likely to keep Murphy down.
stun แบบนี้แก้ไม่ได้ฮะหนึ่ง 2 3โอ้โห
That'll about do it, folks.
ลูกศิษย์ของ Monday Night Messiah นี่มันกระจอกแบบนี้เลยเหรอวะเนี่ย ดีและที่ฉันไม่เข้าไปร่วมกลุ่มกับแก เอาละครับผม และผู้ชนะในวันนี้นั่นก็คือดาบพิฆาตอสูร yuujiro ครับ ผมโอ้โห
Wrestle perhaps the perfect match.
แล้วเราชนะสิบ เอกมันด้วยนะเพราะว่าเมอร์ฟี่
Never any doubt in this win.
นี่สิบเอกครับ
This is what you get when you have complete confidence and control of the situation.
ผมชนะไม่ยากด้วยครับผม ก็บอกแล้วว่า เรา นั้นน่ะมันคนละชั้น ความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นกับแกนะ yuujiro สำคัญกว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ของฉันในวันนี้นะ สิ่งที่ดีที่สุด นั่นแหละคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดยังไงล่ะ แน่นอน นั่นก็แปลว่าแกน่าจะไม่เสียใจกับที่แพ้สินะ เดี๋ยวแกจะได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะ and we have a lot to teach และพวกเราเองก็มีอะไรหลายอย่างที่จะมาสอนแกเหมือนกัน สิ่งแรกเลยนะ do not oppose the Monday Night Messiah or there will be a great repercussion life facing อย่าได้มาท้าทายพลังอำนาจของศาสดาแห่ง Monday Night ไม่งั้นแกจะได้รับการต่อสู้หรือว่าการจัดการอย่างดุดันแน่นอนจากทางด้านของลูกศิษย์อย่างอาลีแล้วก็ทีโอรี่ในแมตช์2-1 เข้าใจไหม เฮ้ยแมนดี้คุณคิดว่าคุณพอจะจัดให้มันเป็นทางการได้ไหมอ่ะ ชัดเจนมาก ๆ เลยนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้น The Monday Night Massage ก็เพื่อนๆของศาสดาแห่ง Monday Night เนี่ย ก็น่าจะได้อยู่สูงขึ้นอ่ะนะ เฮ้ย จัดไปสิจ๊ะหุยจากเซธโรลินครับผม ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีความพยายามที่น่าสมเพชนะ ที่ต้องการจะมาเป็นขวากหนามในการดำเนินงานของเหล่าศาสดาจารย์แห่ง Monday Night เนี่ย พวกมันจะต้องถูกจัดการลงอย่างรวดเร็ว The Greater Good สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีกว่า น่านี้ เออพอมาเปิดศึกกับไอ้กลุ่มบ้านี่แล้วทำไมชีวิตมันลำบากขึ้นวะเนี่ย เอาครับผมครั้งที่แล้วเราเนี่ยเอาชนะทางด้านของเมอร์ฟี่ไปได้นะครับผมในแมตช์ตัวต่อตัว แต่รอบเนี้ยทางด้านของท่านศาสดาเซตเนี่ยท่านส่งลูกน้องมา 2 คนเลยครับผมฮะแมตช์ต่อไปนี้เนี่ยเป็น handicap match นะผมแมตช์ถูกรุมนะครับผม ออกมาจากเวทีก่อนนะผม จากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับผม น้ำหนักยังคงเท่าเดิมฮะ174 ปอนด์ชั่งเมื่อเช้านี้ ดาบพิฆาตอสูร yuujiro ครับผม วันนี้ก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมบอกก่อนเลย
Someone to watch when he arrived in Houston for training with Booker T
ปล้ำแฮนดิแคปมันไม่ได้ยากอะไร ขนาดนั้นหรอกฮะ อยู่ ที่ว่าเราจะกดมันได้เมื่อ
and was applauded for his work ethic.
ไหร่เท่านั้นเอง ซึ่งโอ้โหคู่ต่อสู้คนแรกมาแล้วครับผม และคู่ต่อสู้ของเขาจากชิคาโกอิลลินอยส์โอ้เมืองเดียวกับเซียมพังเลยนะฮะ น้ำหนัก 282 ปอนด์ มุสตาฟาอาเล่และนี่ครับผมดาวรุ่งยอดเยี่ยม ทุกวันนี้เก่งมากเลย นะ
Impressive young talent,
กำลังโดนผลักดันโดย
the future of this business.
WWE เยอะมากฮะคนนี้
Incredibly skilled, but also incredibly
เมื่อไหร่จะพูดชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอประกาศ
narcissistic.
ชื่อเพราะให้ผู้บรรยายดีกว่า
It's okay to be narcissistic when you back it up.
นี่ไงคุณเฮินอะไรดีหมดนะครับผม และคู่หูของมุสตาฟาอาลีนะครับผม จากแอตแลนตาจอร์เจีย น้ำหนัก 220 ปอนด์ออสตินเตียเรครับผม
A former Evolved.
เอาละมา แกสองคนสินะที่จะมารุมฉันในวันนี้ และใครอยากจะตายก่อนล่ะไอ้ ฉันเองเริ่มแมตช์มา
With Murphy set on proving the power of the Monday Night Messiah,
โดน ก่อนเลยครับผม มุสตาฟาอาลี
Austin Theory and Mustafa Ali have been called in for this 2-on-1 handicap match.
จับขา มาเตะให้ ซ้ำไปหนึ่ง ที ยกแขนขึ้นและนี่ไง Wicked Scissors ลง
Stop living in the past, Cole. The Monday Night Messiah and his disciples are the future of WWE, and the future is now.
ไปครับผม ยัง แนะนำว่า แมตช์แบบนี้ก็ไม่รู้นะในหัวยูคิดได้คือ
Sounds like someone's trying to get recruited to be Seth's next disciple.
พยายามทำให้พวกแม่งเจ็บตัวให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็ต้องคือมันต้องชิงจังหวะบอกไม่ถูกเหมือนกัน ผมก็ยังไม่มีแผนในหัวนะ ตอนนี้แผนคือพยายามเอาแม่ง2ตัวให้ได้ เยอะที่สุดเลยเอนซุกิริตกลงไปก่อน
Answers with an enziguri, crashing to the floor.
เสร็จปุ๊บเปลี่ยนมาอัดอาลีต่อเนื่องฮะ
Oh, look at this roll up.
บิดมาม้วนตัว Wristo Kick ตามต่อเนื่องฮะ
Oh, and through into a kick. Ali is now in a demoralizing position.
เฮ้ย ไปไหนอาลี
And the
นี่ไงจะลุกเหรอจะลุก
WWE Universe needs to rally for Ali.
เหรอ ถ้าแถมใส่เทีย รี่ได้ก็พยายาม
The damage he's taken is starting to pile up.
แถมอะแต่ตอนนี้เราต้องพยายามอัด อาลีให้เจ็บให้เยอะที่สุดอะ
There's still time to turn this handicap match around, guys.
แล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องหาอาศัยจังหวะดวงแหละ เพราะบางที
Crushing face first impact.
วิ่งไปพุ่งใส่มันก็แก้ไงบางทีผมก็ยอมรับว่ามันก็ใช้ดวงนะนี่ไง มึงยืนทำไมกูหมั่นไส้หน้ามึง
Oh, no, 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 no.
Slingshot DDT ต้องมีแถม damage ให้แม่งด้วย เสร็จเจออาลี superkick เข้าปากนี่ไง ไม่ต้องมา2รุม1หรอกเขาเรียกว่า1รุม2พวกมึงเจอกูเนี่ยหลบมา RKO out of nowhere ครับผมส้มแล้วส้มแล้วหัวมึงเนี่ยส้มแล้วมานี่
Uh-oh.
ดูหน้าหน่อยสิไ อ้พวกลุ่มหลงใน
Oh, I think I know what's coming next.
พลังอย่างนั้นเหรออยากเก่ง
Get ready.
ทำไมไม่สร้างเองวะฮะ
Ooh, the demons are being summoned.
ส่วนมึงอยากได้โอ๊ะ
He's definitely being the aggressor here.
นี่ไงเอ็นซุกิริ stun ด้วยครับ
What he feeds off of.
ผม โอเคอาลีอาลีมึงมานี่อาลีมึงมานี่ กูขอ บ้าจริงแม่งแก้มันแก้คุณผู้ชมโอ๊ยโอ๊ย
Oh, Ali got out of the way.
โดนตบ กูปัด ป้องได้จ้า
Finds the advantage after a string of count.
ปัดป้องได้จ้า ลุกขึ้นมาขออนุญาตเตะ Codebreaker เต็มปาก เลย
He is just reeling from that offense.
มันตื่นยัง วะเทอรี่น่าจะตื่นแล้ว ขอ
Yeah, the longer this handicap match goes, it seems the more damage they are going to have to endure.
ต่อยกูเหรอเตะลงไปเลยนั่นแหละครับ ผม เสร็จปุ๊บ อาลีโดนกดซะนับ
For the win!
1 2 ไม่ยอม
3, no, a kick out just in time.
เว้ย Codebreaker ไม่พอ
How in the world did he do that?
กรรมการบอก 2 ครับ รู้แล้วเห็น ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
Ali at the mercy of his opponent.
บ้าจริง
Mustafa Ali is temporarily down.
อุตส่าห์ได้ โอกาสแล้วต่อยแม่งสักหนึ่งทีต่อยแม่งสักทีนึงมานี่จับ
Big overhand.
บิด
Pulls the trigger.
King Slayer นี่คือท่าของศาสดาของมึงยังไงล่ะ
Bang! What a knee.
ยังไม่จบแค่นั้นหรอก Black Mass Black Mass เสร็จปุ๊บเทอรี่นั่นแหละเอ็นซูกิริโอ้โหมันเอ็นซูกิริเจ้าหัวมันไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ย
Oh, turn out the lights. The party's over.
เอากดไม่ได้ มานี่มานี่ทำไมมันไม่หยิบขึ้นมาขอจะวิ่งไปใส่คุซานางิ
Kick to the gut.
เรียบร้อยโอกาสกูหายไปแล้ว
Around into a Neckbreaker.
น่าจะกดให้มันลุกขึ้นมาแต่ผมกลัวช้า เฮ้ย
Misses on the springboard.
นี่ไง superkick ไปก่อนมึงมา
Boom.
นี่มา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 นี่
The end is looming now.
มานี่มานี่มา
He can really stand to get back.
นี่มานี่ นี่ขอเตะทีนึง เสริมแรงเป็น the
You only got one.
boom โอเค
And that just silenced Ali.
เวเนอร์ไปเผลอกดกดกดไม่น่ากดเลยหนึ่งสองมันไง แม่งยังอยู่ฮะเทอรี่มึงมานี่ มึงมานี่ มึงมานี่
Oh, roll up and a roll through on a kick.
มึงมานี่ มึง มานี่ Listo kick ไปมึง มึงมานี่ มึงมานี่ ส่วนมึง <laughs> มานี่ มานี่ เอาโ อ้ยมันแก้โอ้โอ้ใจเย็นนี่ไงแก้มาแก้กลับไม่โกงนะครับน้อง
And Ali avoids the attack. Reversal after reversal. These two are ready for each other.
ชาย มานี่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 สนนักนะเราอะ RKO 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 จะ tag เห รอไม่ให้
Nasty right hand.
มึงอะลงไปกูเตะก้านคอ
Vicious Enziguri.
เสร็จปุ๊บ อาลี กูขออนุญาตนะท่าแรงที่สุดที่กูมีแล้ว มานี่ ขอ RKO อีกทีนึง และเสร็จคลานมากดแบบงูเห่า นับ
Looking for the victory.
หนึ่ง สองอุ้ยสามได้ด้วยเว้ย โอเคโอ้นี่มันหนึ่งรุมสองชัดๆเลยนะเนี่ย
Your winner.
ลูกศิษย์ของศาสดาเซตนี่มันไม่คณามือเลยสักกระติดเลยนะเนี่ย โอ้ผู้ชนะในแมตช์2รุม1นะครับผมกลายเป็นทาง
That's a textbook win.
ด้าน1มารุม 2 ฮะยูจิโร่
A lot to be proud of there.
เอาชนะอาลีกับทางด้านเทอรี่ไปได้แบบ
Show up, get the W, and get out.
ไม่ยากไม่เย็น
Not a bad night's work, I'd say.
เลยครับ ผมสบายสบายป่าวะ ไม่รู้ว่าแกโชคดีได้ขนาดนี้ยังไงนะ yuujiro แต่ว่า สิ่งที่แย่กว่าเนี่ยทางด้านท่านศาสดาแห่งมันในท่านโกรธมากๆเลยอะอ๋ออย่างนั้นเหรอ แล้วตอนนี้ทำให้เขาโกรธอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงอะฮะไม่ไม่ไม่ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแกในตอนนี้หรอกนะ เพราะว่าทางด้านของแมนดี้โรสเนี่ย ให้โอกาสพวกเราในการที่จะได้พิสูจน์ถึงพลังอำนาจอีกครั้งหนึ่งอะตอนเนี้ยแกจะได้เจอกับลูกศิษย์ของท่านทั้งหมดในแมตช์1ต่อ3บ้าปะวะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ฉันเบื่อแล้วที่จะต้องเห็น yuujiro เนี่ยโดนสู้โดยที่เขาโดนรุมตลอดเวลาในทุกๆสัปดาห์เลยอะและในตอนนี้ฉันก็คิดว่าฉันก็เคยมีเรื่องกับพวกแกมาก่อนนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ไหมให้มันสูสีกันหน่อย เอาเป็นโดนรุม3ต่อ2ได้ไหมฉันชอบไอเดียนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าแมนดี้โรสจะมีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่างอะไรกันไปหรอกนะ ยังไงเธอก็จะแพ้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นมันโอเคสำหรับฉันนะจ๊ะ จัดไป4 3ต่อ2ก็3ต่อ2เอ้า แมนดี้ทำไมอยู่หักหลังผมเฉยอะนานี้ ไอ้พวกล้มเหลวเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้พวกเราแตกต่างออกไประหว่างฉันกับทางด้านของลูกศิษย์ของฉันน่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันจะเริ่มมีความล้มเหลวเกิดขึ้นมากเกินไปแล้วนะ ต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวนี้ The Greater Good สิ่งที่ดีกว่า เอาละมึงศาสดาแม่งเริ่มโกรธแล้ว เอาครับ ตอนแรก 2 คนแม่งไม่ชนะเรามันจะเอา 3 มารุม 1 ดีว่าเซดริกนะตัดสินใจ ช่วยเรานะฮะแต่ถามว่า
After weeks of trying to prove the dominance of the Disciples,
โอ้จับขา จำได้อย่างนั้นเหรอแต่มึงจำ
their target finally has some backup as he teams up with Cedric Alexander in this 2-on-3 handicap match.
อันนี้ได้หรือ เปล่าล่ะ ว่ารู้ทางรู้ว่าเราจะ
The Monday Night Messiah will surely be watching with a critical eye, as he's been openly disappointed with the performance of his henchmen.
ฉันละเกลียดเด็กเซนดีแบบเธอจริงๆ <laughs> จับ จะ superkick แม่งจับขาเฉยครับโอหลบ ได้จ้า บิด มาสปริงออกเป็น
They're called Disciples, Saxton.
เปเล่โอ้โหท่าแต่ละท่านี่มึงไม่ใช่คนแล้วฮะ
Show a little respect.
yuujiro ก็ฉันไม่ใช่คนยังไงล่ะฉันคือลูกครึ่งปีศาจยังไงล่ะ เสร็จปุ๊บ มานี่เตะเข้าไปเตะอีกทีนึงหมุนศอกเตะ
Oh, look at this combination of strikes. He's got 11 arms and feet.
blackout blackout เต็มเต็มเจ้าค่ะทุกวันนี้เขาก็ไปอยู่กลุ่มกับอเลสเตอร์แบล็กไปแล้วนะครับผมที่ AEW สำหรับเมอร์
Getting set up for something in the corner.
ฟี่นะ รอดูอนาคตได้เลยฮะ คนนี้เก่งฮะ แต่ตอนนี้เรา double team เอาเซดริกเข้ามาก่อน เอาละเตรียมตัวใส่เป็น high low โอ้โหตัดล่างตัดบนนะผมท่านี้ผมโคตรชอบฮะโอ้โห
Elbow drop.
นี่มัน elbow drop แบบโคตรเท่เลยฮะของเซดริก ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะเซดริกอเล็กซานเดอร์เนี่ย ไม่รู้ท่ามีอะไรบ้าง
Cedric has him.
โอ้ scoop slam แบบรุนแรงโอ้โห
Michinoku driver.
sit down scoop slam
He's getting a little battered now.
springboard ไปแล้วเนี่ย โอ้โห body splash ครับผม
Senton hits the target.
เอาละมันไม่ค่อยแรงเลยอะกูอัดมาตั้งนาน ไอ้เมอร์ฟี่ยังไม่เจ็บเลยเนี่ย เหวี่ยงเข้ามุมไป เอา yuujiro โอ้ย
And he saw that coming from Cedric.
กูว่า แล้ว ว่าพอจะเอา yuujiro เข้ามามันต้อง
These two showing how well scouted they each are.
แก้กู แต่ถ้ามัน stun แบบนี้มันแก้ไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเหวี่ยงแม่งเข้ามุมไปเลย tag เข้ามายูจิโร่
There's a tag.
นายมี
Setting up for something.
ความแรง อุ๊ย double team โอ้โห
Off the top rope, what a double team.
drop kick and อะไรเนี่ย complete shot เฮ้ย
Wow.
เอ้า เชี่ย ตุ๊กแกป่ะวะเนี่ยกระโดด
Able to get there in time.
เอาเดเอาเดกูท่าของกูไม่ล้มเว้ยฮ่ากูเป็น superkick ส่งมึงอะ
Out of nowhere.
RKO ไปอีกทีนึงจำได้ว่าแมตช์ที่แล้ว
KO!
เพิ่งจะแพ้ ด้วย RKO นี่เอาเข่ากระแทกเสริมถีบเอ้ย
Knee drop.
แตก <laughs> สวยพี่สวย <laughs> โอ้หัวแตกเฉยเลย
This is not gonna be good.
มานี่ มานี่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 มุสตา ฟาอาลี
We know what comes next.
Black Mass Black Mass นี่ไงมึง มันมีตัวมากกว่าเราหนึ่งตัว ธรรมดาแมตช์ tag team ก็ยากอยู่แล้วนะครับผม ผมมานั่งดู
Step up Enzuigiri.
ช่องอื่นๆเล่นมาเว้ย เจอฝรั่งเล่น แม่งใช้วิธีเขาเอา เออ ก็เป็นอีกวิธีนะ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ struggle มากๆ struggle คือแบบลำบากลำบน อะ
Getting him into the corner.
ติดอยู่นั่นอะแม่งไม่จบสักทีแมตช์เออใช้วิธีเขาเอาก็ได้นะครับผมก็จบอยู่เหมือนกัน เอาละ double team เตรียมตัวท่านี้ผมก็ชอบ คนหนึ่งเข่าคนหนึ่งเตะครับผมบอก ได้คำเดียวว่าสิ่งที่ได้คือ
Now he's been put on the defensive.
หัวแตกเป็นแตงโมแน่นอนนะเสร็จเซดริกสองคนนี้ก็เคยเจอกันในลีก cruiserweight มาก่อนนะฮะ โอ้โหท่าอะไรวะโคตรสวย
Oh, Buster.
<laughs> คือผมไม่แน่ใจมันชื่อท่าอะไรอ่ะ มันยกเหมือนจะเป็น neck breaker อ่ะเหวี่ยงมา ดูนี่มันจะแก้อีกป่าวะ โอ้โห แม่งแก้ที่เซดริกตลอดเลยเว้ย
Mustafa Ali with the counter.
โอ้ยโดนตบ
Uncorks a thunderous
springboard แก้ไม่ทัน DDT ด้วย โอ้โหเซดริกกู อย่านะ มึงอย่าไป tag นะ
Ali's in the drop zone.
เฮ้ย คืนเชือกเซนิสามุสฟา
From the top rope.
อาลี กระโดดกูหลบสิครับผม
Nobody home.
ไม่ต้องกดแก้ท่าก็ได้ กูแค่กดวิ่งหลบแค่นั้นแหละ ไปมึงอย่าดื้อ เข้าไป tag เข้ามาหน่อยดูสิ
There's the tag.
double team กัน อีกครับผมเน้น
What do these two have in mind?
double team จับมายกเป็น double backstabber โอ้โหห
Double knee backbreaker.
ลังแทบหักนะอย่างนั้นนะกระทืบเข้าไปอีกครับผมเ
Double stomp.
ตะให้ล้มครับ
Hit the mark with that one.
ผมอาลี มานี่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 
Oh, look at this.
ขอเตะดัด
Oh, kick. Oh,
สันดานหน่อยฮะ
good grief. Turn your lights out.
ไปอยู่อุ้ย
Athletic evasion from Ali.
แม่งหลบแล้วเว้ย ไปอยู่ทำไมกับคนไม่ดีฮะอุ้ยหลบ ไม่มีให้แก้ทำอะไรกู โอ้โห
DDT.
neckbreaker มันก็เหมือนมันจริงๆ เมื่อกี้ผู้พากย์ว่า DDT มันคือ
Clean tag for his partner.
reverse DDT เหรออ้าว เอาเมอร์ฟี่เข้ามาวะถูกใจ โจเลย
Super kick finds the mark.
จ้าเอาเมอร์ฟี่เข้ามาเพราะเมอร์ฟี่มันช้ำอยู่ เตะให้ตื่น เสร็จปุ๊บ surfboard ขึ้นมา เอ้ยทำอะไรอ่ะ นี่ไง เอาแตก
First. Good night.
<laughs> สวยพี่สวย ไอออลลี่ มึงยังไม่โดนต่อย กูโดนกูต่อย superkick ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง
Super kick.
มึงมั่งโดนกูต่อย อาลีด้วย เดี๋ยวเราก่อน superkick ไปอีกหนึ่งตัว
He's in a little bit of trouble now.
เฮ้ยมันไม่
Still, this is about as good a position you could hope to be in
เตะให้ลงไปก่อนทำไมมัน เจ็บน้อยจังวะ ไอ้เจ้า
this late in a handicap match.
ออสตินเทอรี่เนี่ย เฮ้ย โอ้โห discus elbow smash
Now, trampling the opposition.
เชี่ยวิญญาณออกจากร่างเลยครับผม หน่อยแน่มึง เกินไปแล้ว นะ
Puts a stop to Murphy.
มานี่ เตะก้านคอไปอีกตัวนึง โอเค จะมีจังหวะจบไหม yuujiro ไม้ตายมาแล้วนะครับผม ไม้ตายมาแล้ว yuujiro ไอชิบ หาย
Got to find a way to get out of this.
โอ้โห เนี่ยแหละ
Impressive display of power.
ละไอเดอะ บูมเนี่ยจุดอ่อนมีนิดเดียว คือขามันจะไปช้ากว่ามือมันจะโดนคว้าก่อน
Oh,
เมื่อกี้ถ้าเตะโดนนี่จบได้แล้วนะฮะเพราะว่าโอ้โหดูดิ
man. There's the tag.
เราต้องหาจังหวะใหม่แล้วเพื่อนมันกลับมาหมดแล้วตอนนี้เอ้ยระวังระวังอะไรอาลีมึงทำอะไรฮะมึงกูว่ามึงต้องว่าวตามบอกว่ามานี่ Risto kick เข้าหัวไปอีกครับผม โอเคตอนนี้ตัวช้ำมี2ตัวมีไอ้เทอรี่ที่ยังไม่ช้ำไม่เป็นไร
Into the turnbuckle.
เหวี่ยงมาอัด turnbuckle
And Ali avoids the attack.
โอ๊ะ ศอกเข้าปาก
Good grief.
ฟันแทบหลุด springboard แกไม่ทันโอ้โห
Top that'll wake you up. Oh.
yuujiro เป็นอะไรวะยึกยักยึกยักเมื่อกี้
Talk about devastation.
เอาหน้ามากระแทกพื้นอีกเอาละกูเริ่มเจ็บแล้ว
Crusher.
มันโดนรุมไงมัน ไม่ได้ง่าย
He gets tagged in.
อ้าวเอาน้องเล็กเข้ามาครับผมได้เลยเดี๋ยวกูรับน้องให้เตะต่อยเตะเข้าไปอีกหลบได้
Ducks under.
Pele kick เข้าไปมึงล้มทั้ง ยืนมานี่มานี่มานี่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองเป็นน้องเล็กอ่ะและความอึดก็น้อยที่สุดในกลุ่มอ่ะขอบคุณมากเลยที่เขา
Walked right into it.
tag แกเข้ามาฉันรออยู่ว่าเมื่อไหร่ มึงจะ แตก
Crushing face first impact.
โอ้แตกหมดครับผมแตก3สวยพี่สวยนี่ไงมึงนี่ไงมึงนี่ไงมึงอย่าคิดว่าแตกแล้วกูจะยอมนะ
Brutal forearm.
บอกเลยว่าเอ็งคือจุดอ่อนกูรอมานานแล้วที่มึงจะเข้ามาในนี้ไปนี่มารู้จักกับเพื่อนของฉัน ขออนุญาต มา
Tag.
เสร็จปุ๊บเหวี่ยงแม่งลูกชิ้นในใบเตรียมตัวทุกคน นี่ไง
Blow to the back of the neck.
มึง
He's looking a little off balance.
หัวแตกเป็นแตงโมไปมึง ดูดิอัดแค่แป๊บเดียวเห็นไหมฮะหัวส้มแล้วอ่ะไอ้ เจ้าเนี่ย
Got the full Nelson lock.
เฮ้ย Full Nelson Lock โอ้โหโดนเข้าไปเต็มๆครับผม
On a face buster.
เฮ้ยไม้ตายมา ไม้ตายมาของเซดริกครับผมใส่เลย เรียบร้อยคือท่าอะไรวะ เอ้า Brainbuster คือท่าไม้ตายเซดริกอเล็ก ซานเดอร์เหรอ
Cedric just ended things.
ผมจำได้ว่าไม่ใช่เหรอวะ Lumberjack ไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือว่าพอใช้ด้านหน้าแล้วมันเป็นท่านั้นเหรอวะเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันลากศพออกมาก่อน จังหวะจะกดไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราเอายูชิ โร่เข้ามาน่าจะดีกว่า
Got him set up in the corner of the ring.
เมื่อกี้กะจะใช้ lumberjack มันไม่ใช่อ่ะ ไม่เป็นไร หักหลังมันก่อน double backstabber ครับผม
Double knee backbreaker.
เสร็จปุ๊บเราควรจะต้องเอ้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะจะไปไหนลูกฮะจะไปไหน อุ้ย หลบกระบวนท่าเพลงดาบที่18กูได้
Oh, and a reversal.
หน้านี้โอ้ยไอจุดอ่อนนี่ไม่ธรรมดาแล้วหลบคุซานางิได้จบเลยอุตส่าห์มีไม่ตาย2อัน
Oh, right to the kidneys. Golly.
หน้านี้เวียงไปอัด turnbuckle ครับผมจับกูแก้เลย
That holds back Theory's attack.
มึงกูรู้ว่า ไม่สี่เหลี่ยมก็ X มีอยู่
Boom, right the butt. He's struggling a bit here.
แค่นั้นแหละ
Oh, come on, Cole.
จะไปไหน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 มาพูดกับพี่พูดกับพี่จะไปไหน
No one leaves a handicap match completely unscathed.
Black Mass จริงๆเราไม่ใช่พี่เราเป็นน้องมันเราอายุแค่16 เอง
Foot hospital, right foot graveyard.
จับมาอุ้ย
Nasty right hand.
เตะหัวเข้าไปสักหนึ่งทีโอเคมือหนึ่งตัวเฮ้ยเอมเมอร์ฟี่เดี๋ยว
Shoulders down.
กูกดแล้วนะได้เปล่านับ1 2คือเมอร์ฟี่มันโดดหลบนะฮะโอเคฝาดหน่อยเซดริกมึงเอามันไปหน่อยดิ
And he makes the save for his team.
เออมึ
Getting tossed.
งเอามันไปมึงเอามันไปเดี๋ยวกูจัดการไอ้เทอรี่นี่เอง เสร็จปุ๊บจับบิดมา ปล่อยและ นี่ ไงมึงล็อกไปสิไอ้
Oh, that'll be a knockout blow.
เปรต
And more hits up there can leave you dazed.
เดี๋ยวอาลีมันมารอตรงนี้ ได้ไง เอ็นซูกิริเสร็จปุ๊บเตรียมตัวนะฮะจังหวะที่เทียรี่มันมึน
Hurt.
วิ่งมาคุซานางิเต็มปากครับผมกดเลยกรรมการนับด่วนๆครับผม
Lands the haymaker.
1 2 3เมอร์ฟี่มาไม่ทันครับผม นี่แหละเราต้องหาจังหวะนี้ให้เจอครับผมเอาละครับผมแล้วผู้ชนะในแมตช์นี้ก็คือทีมของ yuujiro แล้วก็ทางด้านของ นี่ฮะเซดริกอเล็กซานเดอร์นะครับผมถึงแม้ว่าจะโดนรุมโอ้โหนี่เขาบอกว่า part นี้
We really saw what these competitors were made of here tonight.
โดนรุมกู ชนะ ได้หมดเลยนะเนี่ยสุโคยเดสเนะ
Yeah, especially the winner.
นะมากเลย ฉันได้ยินข่าวลือมาว่าจริงๆอ่ะเซธโรลินกับไอ้ลูกสมุนของพวกมันอ่ะอยากจะให้แกจัดการกับฉันออกไปมากๆเลยอ่ะซึ่งแกก็ปฏิเสธพวกมันไปอ่ะ ฉันไม่เคยลืมสิ่งนั้นเลยนะ เอ้ยฉันไม่ได้อยากจะขายวิญญาณให้กับไอ้พวกบ้าๆพวกนั้นหรอกนะเพื่ออะไรก็ตามอ่ะและอีกอย่างหนึ่งนะเราเองก็กลายเป็นคู่ tag team ที่ดีต่อกันมากๆเลยนะแน่นอนอยู่แล้วถ้าแกต้องการกำลังเสริมอะไรก็บอกฉันให้ฉันรู้ได้ทันทีเลยนะเข้าใจไหมขอบคุณมากเลยเซดริกจากเมอร์ฟี่นะครับผมแกทำให้พวกลูกสมุนต้องทำให้พวกลูกศิษย์ต้องอับอายแต่ว่า but we will use this to fuel our commitment to the greater good แต่ว่าเราจะใช้แรงผลักดันนี้เป็นน้ำมันในการที่ทำให้พวกเราจะเก่งและก็ดียิ่งขึ้นเราจะต้องกลับมาแบบแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่มีทางที่เรื่องนี้จะถูกลืมเลือนไปเด็ดขาด จากบูกทีนะครับผมเธอรู้อะไรไหมอ่ะฉันน่ะเคารพการตัดสินใจกับการทำงานแล้วก็ความมีศีลธรรมของเธอมาเสมอนะแต่ว่าบางทีการทำตัวให้ถูกที่ถูกเวลามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะฉันได้ยินมาว่ามันมีการพูดคุยกันใน locker room ที่ดูเหมือนว่า That you is just as strong as your recent in-ring performance. ฉันได้ยินข่าวมาว่าในห้อง locker room เนี่ยเขาพูดกันว่าเธอเนี่ยแข็งแกร่งเหมือนกับทั้งจิตวิญญาณและก็การสู้บนเวทีนะ เนี่ยแหละทำให้ฉันเคารพเป็นอย่างมาก ยอดเยี่ยมไอ้หนูวิอาจารย์ชมว่ะ วิจากเซธโรลินเนี่ยครับผม Until now I have not said the aggressor name. จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนั้นออกมานะ แต่ว่าถ้าฉันจะทำลายขวากหนามหรือความเสี่ยงของตัวเองเนี่ย ฉันก็จะต้องพูดถึงมัน ฉันเห็นแกแล้ว yuujiro และฉันจะไม่ลืมกับสิ่งที่แกทำไว้กับกลุ่มของฉันเด็ดขาด กูยังไม่ทำอะไรมึงเลย อ้าว จบซะแล้วครับผมเนื้อเรื่องนี้ <laughs> อ๋อคือกู โอ้โห แม่งเนื้อเรื่องโคตรยากนะคุณผู้ชม ถ้าใครไม่ชินเนี่ยต้องค่อยๆเล่นเลยนะฮะ เพราะมันโดนรุมกระจุยเลยเว้ย มันโดนรุมเกือบหมดเลยอะแต่สุดท้ายเราเอาชนะมันได้ โอ้โห สุดยอดปะล่ะ ฮะ เป็นไงล่ะครับผม กระจอก โอ้โห คุณผู้ชม สุดยอดครับผม ผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยว part นี้ผมจบไว้ที่ไอเนื้อเรื่องที่กระทืบกลุ่มของเซธโรลินก่อนนะครับผม แต่ว่าต่อไปสนุกแน่ๆครับผม หนทางสู่ WrestleMania เว้ยคุณผู้ชม ตอนนี้เนื้อเรื่องอะยูทำมาเก็บไปหมดแล้วทั้งเท่าไหร่เนี่ย 21 เนื้อเรื่องผมเก็บไป 16 แล้วแปลว่ามันใกล้จะหมดเนื้อเรื่องใน Raw แล้วครับผม แล้วโอ้โหอันต่อไปน่าสนใจมากครับผม เราจะไป WrestleMania กันนะผม แต่ว่ายังไม่ใช่ไป WrestleMania เลย มันเป็นหนทางสู่นะ ผมเดาว่าไม่ Royal Rumble ก็ต้องปล้ำอะไรสักอย่างให้เราได้ไป WrestleMania ครับผม บอกเลยว่า part หน้าสนุกแน่ๆครับผมคุณผู้ชม แต่สำหรับ part นี้เดี๋ยวยูต้องขอพักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นช่อง G4U กับทางด้านของเจ้า yuujiro ต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม